วันนี้วันที่25มิถุนายน2568เป็นวันที่56ที่ข้าพเจ้านายเสือสุแก้วเกียนขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริตและ้หมดต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาหดวครูบ,บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสมาธิจดจ่และขดพัชรนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องโดยเทินหนึ่งบทกาพระัตนาตยอาราหังสัมมาสัมพุโทโธภะวะ พุทธังปัจขวันตังอภิวาทีมีสวาฆ่าตภคว,วตาธรมโอธรรมังนมัสสามีสุปฏิปนโนปัจขวโตวสาวกาสังโฆสร้างขังนมามีสองบทบูชาภัยดีพินาอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิบุทโตคู่เนหิตรามานุธานิปารามิหิตาทิสติ ยาวะชีวังอะหังคุทังธรรมังสังขังสันนังระโตโปเชมีรัตาตยังธรรมังจารามิโสวดทีนาสามบทสวดจุนุมเทวดาสมันตาจักวารีสุอัตาคาเชตูทวตาสัตธรรมังมูดีราสัสหะสุนันตุสากโมคาทังสักเีกาเมจรู้เกคิริสิขรตเตจันทาริเกวิมาเนทีเปตติจักฆามตารุวนาคาหานีเคหาวัตุมหิเกเต ภูมาจยันตุเทวะชระทวิสมิยาขาคันทับปนาคาติทันตาสันติกียังมณิวัจฉนังสาธุมีสุนันตุธรรมัตสวรนาการุอัยัมพันตาธรรมัตสวรนาการุอัยัมพันตาธรรมัตสวรนาการุอัยัมพันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไทยศาสนาพราหมณ์พุทธังสระนังคะชามีทำมังสระนังคะชามีสังฆังสระนังคะชามีตูตียัมปีพุทธังสระนังคะชามีตูตียัมปีทำมังสระนังคะชามีตูตียัมปีสังฆังสระนังคะชามีตาดตียมปีพุทธังสระนังคะชามีตาดตียมปีทำมังสระนังคะชามีตาดตียมปีสังฆังสระนังคะชามี หกบุตรสจักริยาคาถานาถิเมสรานังอัญงพุทโธเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสรานังอัญยังสังโฆมีธรรมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสรานังอัญยังสังโฆเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดบุตรสวดตีรัตนปนามะคาถา พุทธังนั้มรัตนาพุทธาสระิรัตกิตังธรรมังนั้มรัตานาพุตาวิสุทธิสารัง สังขางนั้นม um at e ีรัตระพูตาสุสีริติติเอตังนั้มีเตรัตนังรัตนายาวังสัมมาสโมสวิตระังปะตุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณายโยฆาวัสัพพวัตตังอสุมิตตยมิบิตาเทวะยะทธาติตันเตเอกังวินาตติทัเสสมาสัมเพนะโลเคกะทาจีจเรนเถราตาสุภูตังคำพี้ได้ยปิสยังอธิตัสัตถังวินญูหิปฏิตาชัยหิวิระเจรพูตังโรกรรมหิเกหีจิการันตุปาราปานียังเกสัจจิสุตุวิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเยาวรัตนายสุวัจจุตมปีสมุทรปสีสมาณสุสุวัฒนปธาตานังมุญาธิการมนุมยมัสมุตตมะปุญญาภูตังทุกข่าประมุจนาโมขะสารานังฆตานังปูชาเรหิสุปรมังอภิปูชฉเนยยังนิพพานาชกิจญาอุปะนิสัทธตังสัมมากิเรสมัตลัสุธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุเรหูปะเสวะเทโยนี้ยัง อานิจจปิสนังรรมนิยะมีวะตัสมะหิตังติรัตนังสรนังฆะธรมหะตัทินิวังคเนสุสมัติมานาโอเชมาจปิสสะตังสุปัสสติตตาตถาโนปาจริยาสะทารตาจ้าวุเดนะตถาสุกะเตนะสุขีปเวโมเตเชนะตสสะจัสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยมหิปะมาณะภูโต ໂຄກະຕະຣະສິສະມະໂຍນິຕໂຍສຸໂພດຊັງຕັດໂຊະປະນິດໄສຍະຈະຍະຍະອະຍံພິໂຫໂຕວັດຖຸຕະເຍປະລິກິໂຕສຸພາຄາລະຕະການໂອ8ນະມການທາ โยจักขุมาโมหามวราประกาศโทซาบังโอพุตโตสุขโตวิมุตโตมารสาปะสาวินโมจะยันโตปะเพสีเขมังชนะตังวิเยยังพุทธวรันตังศีลสานมามีโลกัดสานาจาวินายกัรจะนาติสสะเตชสิทธิโหตุสัพพันธะารวินาสเมนตุธรรมโมเชโยวิราชตะสัตุทัสเสสีโรกัสุวิทุทิมาคังนิยานิโกธรรมาราสัตถารีสาตลาบหะสติกโรสุจินโน ธรรมังวรันตังส ah ีตัสนามามีโมหะปะทางอุปสัตถทาหังตัดิจซาติจสิทธิโหูตัพพันตราชาวินาสเมนตุสัทธามัสยีนัสุขตานนโยโคโลกัสสะปะปุกะเดจเจตาสั้นตัวสยังสันนิ迦โชปะโกจารสวักขาตธรรมังวิธิตังกโรติสร้างข่าววรันตังสีตัสนามามีอุทาอุพทังสมาธิตัดิติงตัดิจซาติจสิทธิโหูตัพพันตราชาวินาสเมนตุวก้าวบทส่วนโมกขะอัตคาถา นโมอระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิเฮสิโนนโมอุตมะธรรมัสสะสวะค้าตัดเซวะเตนิธานโมมหาสังกัสสะปพย์วิสตาจิจิติโนนโมโอมาตยารัตัสารัตระระยาสาสาทุกังนโมโอมากาติตาตสาวัตุตวัชปินโมการาปภาเวนะวิชิสตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพะทานโมการาสะเตชินวิธิมิโอมิเตชวา สิบบุสฎ์มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสาเกสุเวรติกาพีวัสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเกนาสาทิงปจำมาเตหิภิกขุูสเตหิสัพเพเหวะอาละหันเตหิีัศนิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันิปริตาหุนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังกันจากทุโคจตุนังสุทาสานิกานังเทวานังเอตตะโหสี ยังกูภควาสเกสุเวนติกาพีวาสม밍มหาวันีมหาตาภิกุสังเขนะสัตถีปัจมัตเตหิภิกขุสเตหิสาวีหิวะอรหันเตหิตัสสิจโรกธาตุหิเทวตาเยุยเยนะสันิปิตาหุนตีภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะยานุนามะยังติเยนะำภควาติหุสงเกยเมยยามะอุสังกมิตาภควาโตสันติเกปัญเจคาทาปเสนยามาติ อัตคตาเทวตาเสยยะธาปินามาราปุริโสสามัจิตังวาพาหังปัชชาเรยยปัชชาติทังวาพาหังสมิเชยยะเอวานีวาจุธาวาเสสุเทเวสุอัตริตาภะกัปโตปุระโตปาตุระหังสุอัตคตาเทวตาภะกัปตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาคูเอกาเทวตาภะกัปโตสัตติเกอิมังคาทั้งอภาสเมหัสวรโยบายนาสงเทวะกายาสมะคาตาอาฆาตัมหะอิมังธรรมะสบยังทาขิตาเยวะเบรังสังขันติ ตโคปราเทวตาภักดิ์ตสัตย์เกอิมังคาทั้งอภาสีตาตาภิโคสมาทังสุจิตังอุโนุจกังสุสารานิวะเหตานิฮัชเถวอินทิยานิรักขติปฏิตาติอาตโคปราเทวตาภักดิ์ตสัตย์เกอิมังคาทั้งอภาสีเชตวะขีดังเชตวะปริฆังอินทาขี้ดังโอหะจามาเมชาเตจันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาที่อาตโคปราเทวตาภักดิ์ตสัตย์เกอิมังคาทั้งอภาสี เย,ก,ยกิจิพุทังสรนังกตาสินาตคขมิสติอภายะาภูมิมหายามนุสร้างเทหังเทวาวกายังเปรสันติตีอัตขวะภควาปกขวามันติสิเยปุเยนาปิกเวทัสสุโรกัทธาตุสุเทวตาสานิปิตาหุนติตะทธะคตัาตางทัสนายาปิขูสรางกันจา เยปิเตภิกขเวอหิสุงอาิตตบัตถังกระดานตัวสัมมาสัมพุทธาเตสะปีภกดังังเอตระมะเยวะเทวตาสันิปิตาอหิสุงเสยยะธาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวปภวิสันติอนาคตมัตถังกระดานตัวสัมมาสัมพุทธาเตสะปีภกดังังเอตระมะเยวะเทวตาสันติปิตาปภวิสันติเสยยะธาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสัมมิภิกเวเทวะขยัณมามามีอิตตจิสัมมิภิกเวเทวะขยัณมามามี เทศิษามีทีเวเทว่ยังนำมามีตัสสนธาสาคกังมนาสิกโรธาภาสิษามีทีเอวัมพติตุโคเติปิคุภะควาโตปัญจะโสสุภควาเอตธาโวจะสีโรกะสีโรกะมนุกัตซามียะถาภูมิมาจยัสสิตาเยสิตาเขตรีขปังติตาตาสมาหิตาโอทูสีหาวะสันลีนาโรมังสาปิสัมปุโนโอทาตมารสซาสุทาวิละสัมมานาวิระ อิโยปัจจเตยตวาวานิกาปิระวัฏเวตะโตอัจิสัทธาสวเกสาสนราติเกวกายาภิกันตาเตวิชาภิกขเตจะตัมมกงสวาพุทธาสนังเตสัมปะหุยะนังอมนุสสสนังอิสตามาทักุงสหัสังอัสสตรงสตังเอสหัสสนังอมนุสสสสกุงอินันมาุงิสสภาพุทธาอหุตัญจะสาังอภิญญายะบวกิวานาจักขุมตโิสัทธาสวเกาสนรติเทวกายาภิกันตาเตวิชาภิกข เอวห่างกิติสา้มีขีดหาอนุปโสสัตตาสหัสส้วายค้าภูมิกาปิรวัตวาอิที่ม uh ันตัวช um ูติม ah ันตัววันเนวโตัวยาสัสนโมทามานาอภิกรมงพีคู่นางสมิติงวนนงสัตถาขีาเฮมยวหัส uh ั้ายคานาตวัินิโนอิที่มันตัวชูติมันตวันเนวโตัวยาสัสนโมทามานาอภิกรมงพีคู um ่นางสมิติงวนนงสัตตาขีราติตสหัสส้วายค้านาตวัินิโนอิที่มันตัวชูติมันตัววันเนวโัตัวยาสัสนโมทามานาอภิกรมงพีคู่นางสมิติงวันัง อิเจเตโซตัสศัสซาอยากข่าหนตวันนิโนอิที่มาตุชูติมาตุวันนาวัตุยาศาสินโนโมทามานาอภิกรรมงพีคู่นางสมิติงวันังเวียซามิตาปัญจสตายากข่าหนตวันนิโนอิที่มาตุชูติมาตุวันนาวัตุยาศัสินโนโมทามานาอภิกกรรมงพีคู่นางสมิติงวันัง กุมภิโลราชาิกโกเวปูรสานิเวศนังอิโยนังสตาสหัสสังยครังปราสติกุมภิโลราชาหิกโกโสภคาศมิตินวังหุรีมัญจาธิสังราชาทตารัตโทปัสสสติกันทัพพานังอธิปฏิมหาราชยาสัตสีโซปุตาปีตัสสาวหาโวอินทามานามหาภราอิทิมันตชูติมันตวันนาวันตยาสัตสีโนโมทามานาอภิกรรมงพีคู่นางสมิตินวัง ทัาขีนันจาทิสังราชาวิรุโหตตัสสติอุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสีโซปุตตาปีตัสสาพระหาโวอินทาม,มานามหาะรา อิทีิมันโวชูติมันโตวันนาวัตยาสัจสีโนโมทามานาอภิกรมงพีคูนางสมิติงวานังอาชีมันจาธิสังราชาวิรูปโคปัสาสตินาคารังอธิปติมาหาราชยาสัจสิโซปุตตาปีตัสสาพะหะวอินทามานามหาพราอิทีิมันโตชูติมันโตวันนาวัตยาสัจสีโนโมทามานาอภิกรมงพีคูนางสมิติงวันนง อุตารัญชาทิสังราชากุเวโรตัสัสสัตติยาฆ่านังอธิปฏิมหาราชายาสัสสีโซ,โซปุตตาปีตัสสาพหะวอินทมามนามหาพราอิทิมันโตชูติมันโตว,วันนามโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมงพีคู่นางสมิติงวันัง โุลีมาทีสังทตารัตธโธทักกินนาวิลุนาโกปัชชีเมนาวิลูปัโคกุเวโลอุตรังทีสังจัตตารโอเตจามหาราชาสมันตาจรโรติสาทัทธนปานาอัตตังสุวนันเอกาปิวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจาดิทาสะทามายาโกเคนตูเวเทนตูวิภูจาวิภูโตสหะ จันทนโอกามาเสศโทจะากินโนมันทูนี่มันทูจะาปานาโทโอปามัโยจาเทวสุโตจจมาตรีกิตาเสนโอเคันทัโพระโรราชาชโนสาโพอาคูปัญจาีโคเจวะจิมพะรุสวัชชสเอเตจันเจจาราชาโนคันทราชาราชูปีโมทามานาอภิกรมงพีกู่นางสมิติงวันัง อาทะคูนาปัสานาคาเวสานาสสะสกากาพันธ์สตาอาคูปายคาสายาติพียามุนาธาตัดาทาจอาคูนาคายาสสิโนเอราวโนมหานาโคสุปคาสมาติจิงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารติทิพติชาปากีวิจักขูเวหายัสตาเทวราชปัตตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภายัตถานาคาราสมาสิสุปันาโตเคมากาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวยันตานาคาสุปนาสราภังังสูภูทังชีตาวรหัตเทนาสปร่องอสิตาชีตา เตเตอ,อัตโรวสวาสเซตอิติมันตุยาสัจสินโนการะกัญชามหาหปิสมาอสุลาธาเวคษา,าวปะจิติสุจิตติจัพภหาราโหนมุจิสหะสจัปไรปุตตานังสัพเพเบโลจานามก,กาสัทธิวะพเริงเสนังราหูพุทธภาคมูงสัพยโยธานีผัดทันเตปีกู้นังสัมติงวะนงางป,ปูจเตวาปฏิวิจเตโชวายุตถะคมูงวัรุณาวัรุณาเทวาโสโมจัสสะยะหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสเตทะสัทธายาสเพนัตบันิโนอิทิมันตัวโชติมันตัววันเนาตัวยาสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมงพีคู่นางสมิติงวันนางเวียนทูจาเทวาสหฤจจะอจัมมาจุฑเวยามาจันทาสุปาริสาเทวาจันทามคูปรากิตาสุยะสุปาริสาเทวาสุยะมาคูปรากิตานณขันติปรากิตาวาคูมนาวะหะกา วัสุนันวาโสเศทูสกุปปะคาปุรินเโทูราเสเถิทัสทากายาสาเพนันตวานิโนอิทิมันตูชูติมันตูวันนาวันตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกะมงพีโคนางสมิติงหัวนางอะทากคูสหะคูเทวาชรมาเกวาทิวาอริทกาจารุราชาจาอุมาบุปกาสิโน วัดุนาสหธรรมชาติอาจุทาจจอาเรชกาชูฤยะดุจดาอาคูอาคูวาสเนสิโนทัสเซธิทัสธากายาสพีนัตวันนิโนอิทีมันตัวชูติมันตัวันเน้าตัยาสัสิโนโมทามานาอภิกรรมงพีคู่นางสปิติงวันัง สมนามหาสมนามานุสามันสุตมาขีธา,ามตุส,สิกาอาคูอาคูมโนสุสิกาอท้าคูขัตโยเทวาเยตรโรเสวัสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสาสัสินโนทเสเทธิทัสตากายาสพพนันตวานิโนอิทิมตัวชูติมัตโววันเนาโตัวยาสัสินโนโมท้ามานาอภิกรรมงพีคู่นางสมิติงหัวนาง สุกกากรุมหา้าเรืออาคูเวขาสะหะโมธาตะไครห้าปามโมฆะอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหารัชามิสกาจะย,ยสินโนทารยังอาคาปิชนโนยติสะวิปัสสติทเสเซทัสสทากายสาสพพน,นันตวานิโนอิที่มันตชูติมันตว,วันนาวตัตยสาสัสิโนโอมทามานาอภิกขมงปีคู่นาง,งสมิติงวันังเขมิดาหานุสิตายาม,มากตตกาจะยสิโนสัมพิถการามาเชธาชตินามาจะอาสวะอิมาริโนอาคูทาคูปารินิมิตา กาเซเีทัสสทากายาสาพนาตวนิโนอิทีมันตัวชูติมันตววันนวันทุยาสัตสินโมธามานาอภิกรรมูงปีกู่นางสมิติวันัง สัทเทตเทวะนิกายยาสพีนัตวานิโนนาวันวายีนะอาคจุงเจเจสตาสหะอบุตาชาติมักขีรังโอคตินามาสวังทักขีโมขตรรังนาคังจันทังอสิตาสิตังสุปรมาปรมัตโตจาปุตตาอิติมัโตสหะสันนังกุมารโอติโสจาสุปคาสมิติงังหวังสาสสภามาโรกาลังพเมหาพันดิตาติอุปปโนชุติบรโตวิสมากาโมยาสัสิโสทัศน์ธาอิสราอากูพันเจกะตวาติโน เตสัจจ่มัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจ่าสาเพออภิกันเตสินธีเทวีสุปรามเกตมาราเซนะอภิกามีปัสสะการสามาติยังเยธะคณาธาพันธาราคนาพัตมทุกุสัมมันตาปริวาริธามาวุโมจกุจินังอิติตาธามหาเซโนกันหาเซนอาภิสิจิปานิมาตรมาหัจจะสระกัตวานาพีระวัง แต่ทาปุสโกุมีโคธนายันตุวสวิสุกโกตถทาสุปัจวาวัติสังกโยอยังวัดเซตันจ่าสาพังอภินย,ยะวาวะกิตวานาจัก,กุมาแตโตัวมจีสัทธาสักกีสัสนีติมาราเีนาะอาภีกันตาตีวิชนะภิเขวเดจ่าอัตามครงสุตวะพุทธา,ธธาสัสนังวีตาฤกิปะกกมงในสังรบกีอินชะยุงสัพเพวิสังฆามาพยาตีตายาตสิโนโมทิติสหภูเตหิสักกาเตชเนสุตาอธี สบเอ็ดบุสวดมังคาสุตตังอสีวนาจ่าภาระนางปฏิตานจ่สีวนาผู้ชาจะผู anything, ้ชน hmm. no <Wow. S 2> ียานังเอตมังคารุตตังมังปุรุปัสหิวาโซจาปูตากตันยุตาอัตาสัมมาปณิติจ่าเอตมังคารุตตมังภาหูสัจจาสีปัญจวิริโยจสุกิโตสุภาสีตาจายาว่าจะาเอตมังคารุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุถารสสะสังกะโหอนากราจกรรมมันตาเอตมังคารุตตมัง ถานังจะทมวัิจะจะิยากกาะทนังจะสังเกห์หน้าวัดชานิกรรมนิเอตมังครมตมังอริรทีวีรละทีปาปามัจฉพันา์ัจะสัญญเดียวโมประมาโทจะทำเมสุเอตมังครมตมังคารวบจานิวาตจะสัตตุทิจะกัต้นอยู่ตากาเรียนทมวัดสวนังเอตมังครมตมังขันติจะโซว่าจะสตาสอนนานหนังจะทัดสนังกาเรนะธทำม้าสักชาเอตมังครมตมังตะโปจะพัมมาจารยั์จะอริยสัจนะท้าสนัง นิพานสัจจะกิริยาจะเอตมังคุตมังอุธัสสรกธาเมหิจิตตังยัสสะนำกติโสกังวิชังเขมังเอตมังคุตมังเอตาทิสานิกัตวาสภาพปะมาจัสัชิตาสภาโสทิงขัดชันติตันเตสังมังคุตตมันตีสิบสองบทสวดอัตฉริปรินยังกินชีวิทางอิทาวาหูรังวาสาเคสุวายังรัตตนังปานีตัง นโมสมังศรีตถาคตนะอิธามปีผู้เทรัตะนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุขายัางวิราคังอามะทังปานีตังยะสัจสมะนะสมุนิสมะหิโตนาเตนะธรรมีนะธรรมทะที่กินจิอิธามปีธรรมีรัตะนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุ เยปูทศเสทุปะระบระจีสุจริงสมาธินันตรีนมาหูสมาธินาเตนะสมอนวิชติอิธรมปีธรรมมีรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติหูตัเยปูขระอัตตาสตังปัสสะทธาจัตันิเอตันิโยคานีห้นตีตีท่ากินนะสุขะตัสสาสวกาเอเตสุธีนะมหาภาราณีอิธรมปีสังเครัตตังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติหูตัเยสุปรฤตตามรัสสาทัพเฮนานิกามิโนโคตมัสซาสนามเ แตปฏิบัตาอาบัตังวิไคหารัตามุธานิพุติงพุนชามนาอิทมอิสังเครัตตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนวัตินะสัมภวังวิรัตตตาจิเจปวิสังมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหีฉันทาดิพันติธิรายะทายัมปะจิโปอิทมอิสังเครัตตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ13บทสุตตมบทสหัสวัรคอาตาหเวชิตังเสยยาจะยังอิทาราปชา อัตตาทัตทัศาโพธทัสานิจังสัญญาจัจจา,จาริโนโตนิเนวะเทโวนคันทัพโหนวา,ารุสภัมโมนาชีตังอปาชีตังกิยาจิธาดุปัสสันตุโนสิบสีบส่บทสวดเก็บบุตสูตรพาสีตามิทางเตนะปะกวาตาชรัตาปัสตาอรหัตาสัมมาสัมพุทเธนะเอถาตุมเฮมาอดุสเวนะมาปร,รับจะมาเจมาอิติกะยาจะมาอิตากะสับปะทานีนัมาตากะเฮรูมา นายาขันหินามาอากรรมเปรตตะเกนามาทิฏฐินิสขันติยามาภาพประรุปตาจามาลสมโนขรุขจัตตาตุเมหิอัตนาชายญาธาอิเมธามะอกุศละอิเมธามะสาวัชชาอิเมธามะวิโยขรหิตาอิเมธามะสมัตตาสมาตินาอหิตายะสุขายะทั้งวัตติอัตตุเมหิปเชยยะธายะธาตุเมหิเฮราเชยญาธาอิเมธามะกุศละอิเมธามะราวัชชาอิเมธามะวิโยปัสสทธาอิเมธามะสมัตตา สมาธินหิตายะสุขายะสร้างวัตติอัตตุเมเหอุปชญาชาวิหารยะธาติสัห้าบทส่วนอุปเิยสูตรอุปนิยติชีวิตามมาปายุงฉลุปนิตัสส์นาสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขะมาโนปุญญานิกิยาธาสุขาวะหะนี่อุปนิยติชีวามาปมายังฉลุปนิตัสส์นาสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขะมาโน โรการมิสร้างปเชหะสติเปโกโย่ากายยนสังยมโมวาจยาอุทาจิตัสาตังตัดสาเปตัสสาสุขายะโหติยังชีวามโนปกรติปุญญธรมโมหเวรคติธรรมมะจาริงธรมโมสุจินโนสุขามาตถวาหติเอสานิสร้างโซธรรมังสุจินเนนสุขติเกียิสติธรรมมะจารีสาเพสร้างขาราอริจาติยาธาบัญญญาปสติอธานิปิฏฐิทุกีเอสามะโควิสุทธิยา สัพเพสร้างฆ่าราทุก่าติยธาปัญญายาปัสติอธานิปิฏฐีทุขคเอสามะโกวิสุทธิยาสัพเพธมาราตติยธาปัญญายาปัติอธานิปิฏฐีทุขคเอสามะโกวิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนักชาติอปันนักธานาเมเกทุติยังอโหกกิกาเอตาธานายะเมทาวีตังคันเหยะอปันนักังพระหุงเวสรนังยันติภะถาติวนาจิจา อารามารุขตัเจตยาณิมนุษย์สาพยาตจิตาเนตังโคสรานังเขมังเนตังสรมุตตะมังเนตังสรมะคัมมะสภาทุคภาพมุจจติโยจ่ากุทันจ่าธรรมันจ่าสังขันจ่าสรานังขะโตจตาริอายสัตตานิสัมปะปญญาปัจจติทุขังทุกขสมุปาทังทุกขัจจะติกมังอริยะอาจทังขี่กังทุกขุสปะสมานิมังเอตังโคสรานังเขมังเอตังสรมุตตะมังเอตังสรมะคัมมะสภาทุคภาพมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตคขาถาอธติตังนานวาขเมยยะนปฏติกังเขะอนาคตังบุคคลไม่ควรดูคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาธาตีตัมปะฮีดันตังอัปปะทันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุปนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกูปังตาวิธามานุโพหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงนไม่ค่อนแ บุคคลนั้นควรจะเดินทำนั่นเนึงให้ปุรุพงเถอร์อเชวากิตะมาตัปังโกชร,รยามารณาังสุเวยึงทำความเปลี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนัหิโนสังคาดานเตนะมหเสนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี่ยนกับมัจจุราชผูมีเสนในนั้นย่อมไม่มีแข่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปุงอโหวรัตตมาตันติทางตังเวพะเทกรัรตโตติสัตตุอจิคเตมุนีติ ถ้ามนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกี้ยกค้ามทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีะจะนึ่งงจเจริญดยประการชนีแลสิบแปดบทสุดค <c oughs> ินหาปัจเวกขปาทะชรธรรมโมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมราจะาร่วงพน้นความแก่ไปไม่ได้พายาที่ทมโมหิพายาทิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นทรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ระระโมห oh ิมตรังอาติตโตเรามีความตายเป็นปรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพปิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโวพีนาภาโวเราจะเวทไปต่างๆคือว่าจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปงวงกัมมัสโกหิกัมมาทายโทกรมมาโยนีกรรมาพันโทกรมมาปฏิสารโน เรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรมังกฤตซ่ามีการทะว่าประกังว่าตัสสาทายทาทโฮวิซามีเราทำกรรมอะไรไวา้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินังปจเบกิตะพังเราทั้งหลายควรผินอย่างนี้ทุกวันทุกวันเท,ทินสิบเก้าบทสวสดเทวตาอโยชนาคาถา ทุขปัตตาจะนิทุขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกโหตุสเพปีปานิโนเอตาวาตาจะทำให้สมัพิทางปุญญาสัพพตังส <ashi> ัพเทวานุโมทันตุสัมปสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังรักตุสัพพทาธรรมนาพิรตตาโหตุขัดฉันตุเทวตาขตาสพเพพุทธาภรปัตตาปัเจกานันจะยังพระดงอรหันตานันจะเตีชนะรักขังพันธามิสัพพสู ยี่สิบบุสวดเทวตาปฏิทานาคาถาท่านธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาศินีทูเปขเรโพธิขเรตาหิงตาหิงตาธรรมมาทาเนปปัตตุป้ชิตาสทิงการันเตถาวิหารมันทะเรเทราชัมชาณปกาจาพิาวสารามิกาธารปฏิอุปัสสกาขามาจะเทสะนิขามาจอิสระสปานาปูตสุิตาพระวัตุเตชาราปูชาเยปิจัสัมปวา สังเสดชาตาอาทโวจตตาติกานิยาในกลางธรรมารังปฏิจเตสัพเพปีทูขสากรตุสร้างขายังท่าจูจิรังแต่ทางธรรมโมธรมมัทราจปุขคราสร้างโคโหตุสมโควาอัทายาหิตายาจะอามเฮรักขตุสัตธโมสัพเพปีธรมมจาริโนวุติงสบุเนยยามะธัมมอริยปะเวทิเตยิสเวกบุวดสัพติธนาคาถาท่านธรรมยังปฏิธนาคาถาอยู่ภาณามาส ปุญญาสีธานิกาตัสยานัญญานีกาตานิมีเตสัจจะภาคินโนโหตุสตานันตาบนามกาเยติยาคุณาวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาเโยทิฐาเมตตาจะทิธาวาอันเยมาจิเตเวลีโนสัทธาทิทันติโรกัสมิงเตภุมาจโยนิกาปัญเจกตุโวการาสังสันตาภาวะภะวยาตังเยปฏิธานามีอนุโมทันตุเตเสยังเยจีมังนาปชานันติเตวาเตสังวิทยุง มายาที่นานะณาพุญยานางังอรโมทนาเฮตุนาสาเพสาตาสตา,าโหตุเวราสุขาชีวิโนเขมาปทัทจปะปปโปตุเตสะสา,สาชินาบาังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงพบมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมาดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราใดทราบไปให้บุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอุดมทัฒนาเองเถิดก็สัตว์เราใดย,ย่อมไม่ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออุดมวัฒ์บุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถถึงงงงงทาาาาเเเกษมมิดดขขอออคววบััตสส์ล่นน้จจํร็ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอิส่งแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยเพื่อการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริละพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอที่เทพเทวาาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยวพรให้แก่ข้าพเจ้าแก่บรรดูมงคนพระกิ่งแผดพินาศตุมวุธิสุริพญยยนสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร เราจรจำวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตและวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ขอจงเปลี่ยนว่าอนุภาพแห่งพระปบริสุทิ์และขมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงเสร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทางหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนาขอ้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพูดบนนี้จงส่ถึงผู้มีจิตสตาร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่าน ต่อจจนบุคคลในครอบครัวข้าพเจ้าและทีมแอดมินทุ่งระแวการสวดมนต์ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จะละลเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะ,ะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยราศาสตรสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจริตปอดใช้ทั้งขี่คืออายุวันะสุขะพระเทือนขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน